แล้วนี่รถมันแข็งๆอ่ะแล้วดีดท้ายมันดีดเยอะมากที่ผ่านมาก็คือเปลี่ยนบูทแล้วโอเคทุกอย่างดีขึ้น อาการดีดน้อยลงคนนั่งก็
อืม
happy
อ๋อแสดงว่าแต่ก่อนก่อนจะเข้ามาติดอะไรนี้คือแบบมันดีใช่ไหมพี่
คือมัน feel รถกระบะครับมันก็จะโดดๆหน่อย
อ๋อ
คือแต่ถามว่าช่วงล่างมันดีอยู่แล้วไหมมันก็โอเคอยู่แต่ มันก็ยังออก feel รถกระบะมันแข็งๆนิดๆอ่ะแต่ ผมมาติดบูทก็มันทำให้มันนิ่มขึ้นนิ่มนิ่มลงกว่าเดิม
เวลาแบบวิ่งทางขรุขระอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่โดดคอสะพานอะไรเงี้ยครับมันมีท้ายออกท้ายอะไรแล้วอย่างเข้าโค้งท้ายออกผมก็หายไปเลยนะ
อ๋อ
ท้ายแบบเหมือนจะปัดปัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ไอ้ถอดยากก็คือมันดีไงฮะมันแน่น
อืม
แน่นแล้วแบบถอดมาดูแล้วอะไม่มีการสึกอาการสึกไม่มีแม้แต่น้อยเลยผมใช้มา7 เดือนละ
อืม
20,000 กว่าโล
เช็ดให้หน่อยแป๊บนึง ไม่เป็นไรก็เนี่ยให้ดูสภาพ
อืม
เราต้องหมุนอย่างนี้
ไม่ดีเลยพูดไปเห็นกันนะ
อืม
มันไม่ฟิตเลยอ่ะ
มันไม่เป็นไรเลย
นี่ คือสภาพของ ชุดบูทที่ผ่านการใช้งานมา7 เดือนนะครับ
20,000
20,000 กว่าโลนะครับ เหลี่ยมยังคมหมดยังไม่มีการสึกเลยนะครับด้านหน้าด้านหลัง อันนี้คือบูทของตรงเตงแหน่